สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเพชรพลอยอีเลฟเว่นนะคะ วันนี้นะคะก็ น้องพร้อมทรัพย์นะคะ มาอยู่บ้านนะคะ มาอยู่บ้านของพี่เพชรพี่พลอยนะคะ เนื่องจากว่า ได้นำรถไถนะคะ มาเอาเอ่อ มูลของทั้งสามพอนะคะ ออกจากตรงบ้านของน้องพร้อมทรัพย์นะคะ เพราะ กองใหญ่มากนะคะ กองใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยต้องเอาออกบ้างนะคะ เอามาใส่สวนนะคะ มาใส่ตรงสวนตรงบ้าน ตรง สวนของบ้านของแม่เพชรนะคะ สวนของบ้านของแม่ควานนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเอามาไว้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่เพชรก็จะ นำดินมาถมนะคะนำดินมาถมนะคะ ตอนนี้ก็มูลช้างก็เยอะแล้วนะคะ ก็ไม่มีที่จะเอาไว้นะคะ ก็ กองสูงแล้วนะคะ กองสูงแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอารถไถนะคะ มาดันออกนะคะ เดี๋ยวตรงพื้นที่ตรงว่างๆนะคะ ตรงข้างหน้าของคุณตานะคะ จะเอาดินมามาถมนะคะ แต่ตอนนี้ก็ รอตัดต้นมะขามออกก่อนนะคะ ต้นมะขามนะคะ เพราะจะจะทำทางเดินนะคะ ทางเดินช้างนะคะ ทางเดิน ไปบ้านของ ทางเดินออกไปทางนะคะ ทางเดินช้างของพี่เพชรพี่พลอยนะคะ ก็จะทำไปตรงนี้นะคะ น้องพร้อมทรัพย์ก็เลยมาอยู่กับพี่ๆนะคะ มาอยู่กับพี่ๆนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ข้างในนะคะ ก็ ไม่ได้ไปอยู่กับข้างในนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พลอยไม่เป็นไรนะคะ แต่ ก็กลัว กลัวพี่เพชรนะคะ กลัวพี่เพชรเขาจะ กระโดดใส่นะคะ กระโดดใส่น้องพร้อมนะคะ ก็เลยไว้ข้างๆนะคะ ไว้ข้างๆ นี่นะคะ อยู่ข้างๆนะคะ เพราะ ต่างคนต่างตกใจเสียงรถไถนะคะ ก็ต้องมาอยู่รวมกันนะคะ มาอยู่รวมตัวกันก่อนนะคะ สามพอนะคะ นี่นะคะ ก็ก็ลามอยู่ตรงนี้นะคะ น้องพร้อม พี่พลอยไม่เป็นไรนะคะ พี่พลอยนะคะ ก็จะมี ออกอาการกลัวก็ น้องพร้อมกับพี่เพชรนะคะ ที่ว่า เขาก็เป็นสองหนุ่มนี่อินดี้นะคะสองหนุ่มอินดี้นะคะ ก็จะกระโดดใส่รถไถนะคะ น้องเพชรนะคะ ก็ไม่ได้กลัวนะคะ น้องเพชรนะคะ ไม่ได้กลัวรถไถนะคะ แต่น้องพร้อมทรัพย์ก็จะเสียวนิดนึงนะคะ ก็มา มาพึ่งพี่ๆเขานะคะ มาอยู่กับพี่ๆนะคะ ดูนะคะ รถไถจะเสียงดังนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เรามา อัปเดตนะคะ ว่าน้องพร้อมนะคะ มาอยู่บ้านของพี่เพชรพี่พลอยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชมช่องเพชรพลอยอีเลฟเว่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ